ขอยกมงให้เมคอัพในวันนี้เลยค่ะ คือแบบเลิศทุกตัว ลงตัวสุดๆ ใช้แล้วปากฉ่ำแบบนี้เลยเห็นไหม อันนี้คือหน้าวันนี้ใช้บัตรหัวโตอย่างเดียวเลย มันดู soft ๆมันดูเข้ากับผิว มันดูละมุนไปกับผิว เห็นปะใต้ตากิ๊บอะเนี่ยเลิศอยากให้ลองจริง confirm เลยว่ามันสวยจริง เห็นปะ Hello Good morning ค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เมคอัพที่เกี่ยวกับ neutral tone ที่กิ๊บอะชอบใช้มาก ๆ เลยในช่วงนี้ แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วมันนัว มันละมุนมาก ๆ จะพูดว่าเป็นเมคอัพแบบ clean girl ประมาณนี้ก็ได้นะ คือมันจะมีความแบบ nude nude นวลนัวมีความละมุนตุนเอ๋ยอะไร feel feel นี้ ซึ่งมันจะมีความ neutral ด้วย โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบแต่งประมาณนี้อยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าเออมาแชร์เมคอัพที่เป็นแบบ neutral กันบ้างดีกว่า เอ้ยต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนนะจ๊ะซื้อเองจ่ายเองจบครบในคนเดียวนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูก่อนวันนี้งานผิวคือใช้ cushion นะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ cushion มาประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆได้นะ คือไม่ได้ซื้อ cushion ใหม่เลยหลังจากที่ครั้งก่อนๆเมื่อน่าจะปีที่แล้วที่รีวิวว่าแบบเออเมคอัพอะไรดีใช่ไหมครั้งนี้เปิดใจทุกคน เปิดใจให้ตัวนี้ค่ะ เปิดใจให้ MizuMi ซึ่งกิฟก็ลองซื้อแบบซองมาก่อน เพราะว่าด้วยความที่เอาจริงๆนะกิฟไม่ค่อยไว้ใจ <laughs> cushion หรือว่ารองพื้นประเภทใดเลยที่รู้สึกว่าฉันต้องซื้อมาเป็นขวดแล้วขวดหนึ่งสี่ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะฉันอยากลองก่อน ซึ่งกิฟเป็นสาย support แบบครีมซองอยู่แล้วนึกออกมาใช้มาหลายครั้งมาก แล้วก็คิดว่าต้องเอามาพูดจริง ๆ คือมันสวยผิวนัวมาก อันนี้คือกิฟลงเป็นแบบ moisture ก่อน แล้วก็มีลงเป็นกันแดดของ MizuMi นะคะ สีฟ้า แล้วก็มีลงตัวนี้ต่อเลย เอ้ยไม่ใช่ วันนี้ลงเป็น น้ำตบแอมฟอร์ม แล้วก็เป็น moisture ของศรีจันทร์ที่เป็นสีเขียวแบบซอง Tiktok Tiktok อ๋อแล้วก็มีใช้กันแดดของ MizuMi สีฟ้า แล้วก็มาลงตัวนี้เลยเนี่ยคือผลลัพธ์ เอาจริงๆป้าตัวเนี้ยคุมมันได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็เขาเบลอผิวดีมาก ให้ดูตรงเนี้ยตรงที่มันแบบเป็นรูขุมขนของกิฟอะคือมันไม่ค่อยมีเห็นไหมทุกคน คือมันเนียนมันละเอียดมาก อันนี้คือกิฟใช้น้อยมากเลยนะ เทคนิคของการใช้ cushion ของกิฟก็คือกิฟจะบีบใส่มือก่อน แล้วก็ค่อยๆใช้แปรงเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เนื้อมันแบบละเอียดละเอียดก่อน แล้วค่อยมาลงที่หน้า ซึ่งมันจะแต่งหน้าแล้วนัวมากทุกคน คือมันจะแบบ smooth หน้าเห็นปะเนี่ย มันจะแบบกลบรอยทรงรอยสิวอะไรเราดีมากๆ อันนี้คือแบบเป็นอะไรที่อยากแนะนำทุกคนมากแล้วไม่ drop สีผิวเลย สีที่กิฟใช้คือสี ศูนย์สอง สี custard นะคะ ซึ่งมันเป็นสีที่เข้ากับผิวกิฟพอสมควรเลยนะ ให้ดู กิฟรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วหน้ามันแบบไม่ไม่ได้ดูลอยอะเออแล้วก็ไม่ได้หมองคล้ำตอนแบบช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงแบบเย็นๆอะไรเงี้ยคือหน้าไม่หมองเลย ใช้แล้วรู้สึกว่าเออ มันก็เข้ากับผิวเราดี มันมีความ neutral เนื้อเบาสบายผิวมาก ไม่เหนอะหนะไม่เหนียว ไม่รู้สึกว่าเหมือนเราทารองพื้นหรือว่าทา cushion เหนอะๆแต่กิ๊ฟแอบรู้สึกว่าเขามีความเนื้อที่แห้งเร็วไปนิดนึง มันอาจจะต้องใช้คู่กับแปรงนิดนึง เพราะว่าใช้มือแล้วมันค่อนข้างเกลี่ยยาก แต่ผิวสวยมาก ให้ดูผิววันนี้เห็นปะคืองานผิวสวยมากจริงๆ คือแบบ ชื่นชมทุกคนคือมันดีมาก ตัวที่ สอง ก็คือลูกรักมากๆเลยเป็น skin tint ของ Beauty Brain ทุกคน อันนี้กิ๊ฟใช้แบบเยอะมากนะ อันนี้คือใช้แบบเกือบจะหมดแล้วอะไม่เคยใช้แบบ skin tint มาก่อนเลยในชีวิต ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแรกที่กิ๊ฟใช้แล้วกิ๊ฟรู้สึกว่าดีนะ มันปาดง่ายมันเกลี่ยง่าย แต่โดยส่วนตัวแล้วว่ารู้สึกว่าไม่ควรที่จะใช้คู่กับ moisture หรือว่ากันแดดที่มันเหนอะเหนอะทุกคนพอรู้สึกว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะหนึบหน้าไปนิดนึงกิ๊ฟว่ามันเหมาะกับลุคที่เราไม่ได้แบบว่าต้องลง skincare อะไรก่อนหน้านั้นเยอะมาก หรือว่าจะใช้กันแดดตัวเดียวแล้วก็ค่อยลงตัวเนี้ยได้ เพราะว่าโดยส่วนตัวตัวเนี้ยมันมีความเหนอะเหนอะมันมีความแบบหนืดหนืดของหน้า เหมือนเขาให้ความชุ่มชื่นอะสำหรับคนหน้ามันนะกิ๊ฟรู้สึกว่าอาจจะใช้แล้วอาจจะไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ คนหน้าแห้งอะกิ๊ฟว่าน่าจะ work เลยนะ แต่ว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยแบบรีบๆเร็วๆ แล้วแบบปาดๆเกลี่ยๆกิ๊ฟว่าตัวเนี้ยก็คือดีเลย smooth เลยกิ๊ฟหยิบใช้บ่อย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบมีความ cleangirl มีความเบาๆ มีความลุคแบบสดใสสดใสอะไรอย่างเงี้ย คือมันง่ายมันสะดวกมันพกพาดี แล้วก็packaging ดี อันนี้โดยส่วนตัวชอบมาก รู้สึกว่าเออมันมาในแบบแท่ง stick ก็คือดี แต่ว่าถ้าเขาแบบทำเนื้อให้มันมีความ matte กว่านี้ คือถ้าลดความเหนียวๆลงอะกิ๊ฟว่าเออมันจะสบายผิวกว่านี้นะ แต่โดยรวมคือชอบ packaging มาก ในท้องตลาดกิ๊ฟไม่เคยเห็น packaging ที่มันรู้สึกว่าเออมันแข็งแรง แล้วมันก็ใช้งานได้จริง ๆ ใช้งานง่ายจริง ๆ แต่เนื้อสัมผัสอาจจะยังไม่ได้แบบโดนใจกิ๊ฟขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช้ได้อะใช้แบบกับกันแดดที่มันไม่เหนอะหนะมากอะเออก็โอเคแล้วเลิศนะงานผิวดีอันเนี้ยเออแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดมาก
กิฟมีทำคลิปแยกสำหรับ Wit with Brain โดยเฉพาะเลยนะคะ ใครที่อยากจะดูรีวิวก่อนซื้อเนี่ยไปดูได้คลิปนี้แล้วก็คลิปนี้ได้เลย
ต่อไปขอไปที่ blush ได้ไหม คืออยากพูดเรื่อง blush มาก วันนี้ใช้น้องคนใหม่มานะคะ ก็คือของน้องหัวโตตัวนี้ อันนี้คือเสียงล่ำลือเสียงร้องอ้างเยอะมากว่า อันนี้คือดีใช่ปะกิฟก็คิดว่าเขาก็ทั่วๆไปปะหวาเขาก็น่าจะแบบทั่วๆไปแหละ แต่พอมาใช้แล้วแบบมันนัวว่ะ มันสวย รู้สึกว่าเนื้อสัมผัสเขาอะมีความแบบเบาๆ มีความแบบว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็มันเนื้อแบบมันไม่กระจุกกันอะเออ เวลาที่เราใช้คู่กับตัวพัฟของเขาที่เขาให้มาคือมันเลิศมากทุกคน จริงๆ กิฟชอบนะ เนื้อพัฟเขามันมีความแบบนุ่มๆอะทุกคน แล้วเวลาที่เราแบบเอามาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยหน้า คือกิฟรู้สึกว่ามันละมุน มันนูด มันนัว ซึ่งสีเขามันจะออกมีความ nude nude น้ำตาล แล้วก็ติดอมแบบแดงๆนิดนึงนะคะ มันจะดูแบบละมุนตุ่นเอยมาก คิดที่จะซื้อสีที่สองอะแก คือมันดีจริงๆ มันพกพาง่าย เนื้อสัมผัสเขาเวลาจุ๊บลงไปที่แก้มแล้วมันแบบมันดีอะพอแต่งมาแล้วคือแบบมีความ neutral มาก ขอชื่นชมตรงที่อะไรปะ พัฟเขาอะมันจะมีความแบบกลมๆอย่างงี้ใช่ปะพอมันกลมๆปุ๊บอะเวลาเราเอามาแบบเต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 บที่หน้า มันจะโดนบริเวณที่เป็นฟองน้ำจริงๆอะแต่ว่ามันจะมีแบบเออบางบางแบรนด์บางยี่ห้ออย่างเงี้ยที่เขาทำฟองน้ำออกมาแล้วแบบมันมันมันไปโดนตรงขอบอะเออแล้วเวลาเราเกลี่ยมันไม่ค่อยแบบ smooth มันก็จะแบบไปติดตรงนี้ ไปติดตรงนั้นไปติดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอันเนี้ยทำแบบกลมๆออกมากิ๊ฟว่ามันเกลี่ยง่าย blush ของคาเกะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยปลื้มแพ็กเกจเขาเท่าไหร่นะ แต่ว่าสีเขาสวย ซึ่งถามว่าสีเขาแตกต่างจาก ทู พี ยังไง โอ้ลืมบอกนะจ๊ะ สีนี้คือสีหนึ่งสองนะ สี cinnamon นะจ๊ะ สีนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีลิ้นจี่นะคะ ความวาว ความแบบว่าเล่นแสงอย่างเงี้ยพอๆกัน finish ที่แบบมีความฉ่ำวาวพอๆกัน แต่ว่าคาเกะอาจจะมีความแบบผิวกระจกมากกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็สีของคาเกะอาจจะมีความตุ่นนัวน้ำตาล อมพีชพีชไม่ไม่ได้อมพีชพีชดิมันมีความแบบนัวน้ำตาลอะนัวที่มันมีความติดส้มนิดหนึ่ง แต่ถ้า ทู พี จะมีความแบบติดแดงนิดหนึ่ง ถ้าต้องการความแบบนูดจัดๆอะนูดแบบแต่งปากน้ำตาลที่ไม่ได้ติดที่ต้องการความแบบไม่ติดแดงอะก็คือตัวนี้มันจะออกอมส้มๆ ออกแบบ coral นิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า packaging เขาแบบแตกออกเป็นชิ้นส่วนแล้วคือใช้พกพาอาจจะแบบไม่ค่อยชอบนิดนึง packaging ที่อาจจะชอบของ ทู พี มากกว่า palette ตากันบ้าง ซึ่ง palette ตาวันนี้ก็คือแต่งแบบนี้มาเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้คือพูดหลายรอบมากว่าตัวนี้คือดี เป็น neutral ที่กิฟรู้สึกว่ากิฟใช้แล้วสวย กิฟใช้แล้วรู้สึกว่าตามันไม่ได้โดดเด่นเกินไป มันรู้สึกว่ามันดู nude nude นัวนัวน้ำตาลน้ำตาลอะซึ่งกิฟรู้สึกว่ากิฟชอบแต่งประมาณนี้มาก แต่งประมาณนี้แล้วมันนัวกับหน้า แล้วก็มันเข้ากับผิวเราดี แล้วมันดู soft ๆด้วย ก็เลยจะชอบหยิบ palette เนี้ยมาใช้มากๆ แต่ใดๆเออก็ขอหักคะแนนความแบบแข็งแรงของเขาอีก จริงๆกิฟชอบสีใสๆแบบนี้มากเลยนะ แบบเออกระจกเห็นสีด้านในอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงทุกคน เพราะว่ามันแบบมันเป็นเงื้องเงื้องักเนี้ยบ่อยเนี่ยตรงข้อตรงเนี้ย ก็เลยอาจจะไม่ค่อยชอบแพ็กเกจนะ แต่ว่าสีอะชอบมาก สีสวย สีเนี่ยกิฟใช้แทบทุกหลุมเลยถ้าทุกคนจะเห็นนะ แต่ว่าสีที่จะใช้บ่อยๆ ก็คือจะมีสีนี้ สีนี้ สีนี้ สีนี้อะไรเงี้ย สีนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้มาก แต่ก็เอามา contour ได้นะสีนี้เอามา contour ได้ก็สวยอยู่ อันนี้ก็เป็นสีที่แบบมีความแบบ glitter เบาๆ ไม่ได้แบบ glitter หนา ไม่ได้แบบเนื้อ pigment เยอะอะไรขนาดนั้น มันมีความแบบ soft soft neutral ค่อนข้างเยอะเลย clean girl มากๆอะไรเงี้ย ใครที่ชอบแต่งแบบเบาๆ อ่อนๆ soft ๆ ก็คือแนะนำเลยตัวนี้สวย อันนี้ palette ศูนย์ห้านะ ต่อไปเราจะไปพูดถึงเรื่องคิ้วกันบ้าง คิ้วรอบนี้กิฟมีตัวน้องใหม่มานะ ซึ่งเมื่อถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปดูคลิปการเขียนคิ้วคลิปนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ากิฟได้มีการแจก trick การเขียนคิ้วของกิฟไว้ให้แล้ว แล้วก็มีการแบบแชร์ดินสอเขียนคิ้วที่ชอบในช่วงนี้ด้วยนะคะ ดินสอเขียนคิ้วที่ใช้ในวันนี้ชอบมากก็คือของ Innisfree ทุกคน คือทุกคนเห็นปะสีมันจะแบบมีความแบบ ไม่ได้อมเขียว แล้วก็ไม่ได้อมทอง มันมีความน้ำตาลติดอมแดงๆ นิดๆ ซึ่งกิฟรู้สึกว่ากิฟอะเข้ากับสีอะไรแบบนี้มาก ซึ่งสีผมกิฟมันจะออกแบบน้ำดำน้ำตาลใช่ไหมคะ แต่เวลาที่กิฟไปใช้แบบสีที่ดินสอเขียนคิ้วที่มันอมเขียวมากๆ มันอาจจะทำให้หน้ากิฟมันดูแบบมืดมน มันอาจจะดูแบบหน้าแบบแปลกๆอะเออ มันอมเขียวเกิน ก็เลยรู้สึกว่าสีเนี้ยเป็นสีที่แบบค้นพบมาใหม่เลยว่าดินสอเขียนคิ้วสีเนี้ยสวยมาก เขาค่อนข้างที่จะเขียนง่ายทุกคน คือแม่แทบไม่ต้องลงน้ำหนักอะไรเยอะเลยอะดูดิเห็นปะแต่ว่า packaging ก็ไม่ค่อยชอบเขาอีกแหละ เพราะว่า packaging ตอนที่ได้มาคือเขาแบบติดสติกเกอร์มา ติดสติกเกอร์แบบแถบตรงนี้มา แล้วทีนี้เราก็ไปแกะสติกเกอร์ออก เพราะว่าไม่งั้นมันจะเปิดฝาฝั่งนี้ไม่ได้ ทีนี้ มันก็เลยเหนียวไง พอมันเหนียวปุ๊บ กิฟก็เลยต้องเอาเนี่ยไอตัวเนี้ยเอามาแปะ ก็เลยต้องเอามาแปะไว้แบบนี้ มันก็เลยดูเหมือนแบบดินสอเขียนคิ้วชำรุดอะนึกออกปะแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วอีกแท่งหนึ่งเป็นของเคสนะคะ ซึ่งกิบาชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวเนี้ยแอบจะมีความติดเขียวๆไปนิดนึง ซึ่งมันจะออกแบบติดเทาๆเขียวๆอะแล้วก็ดินสอเขียนคิ้วตัวเนี้ยมีความแห้งมากๆ เห็นปะเวลากิบเขียนอะมันจะมีความเนื้อแห้งทุกคน คือมันต้องลงน้ำหนักเยอะกว่า Innisfree เยอะเลย แต่ซึ่งใครที่หน้ามันนะคะกิบอยากแนะนำให้ลองตัวนี้มาก แต่ว่าต้องเบามือนิดนึงนะ คือในขณะที่เราลงน้ำหนักในการเขียนอะก็ต้องแบบระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าแท่งเขาหักง่ายทุกคน ด้วยความที่เขาแบบมันเป็นแท่งจิ๋วแท่งเล็กแบบเนี้ย เล็กมากๆอะแล้วก็การพกพาเนี่ยอาจจะยากนิดนึง เส้นเขาอาจจะแบบไม่ได้คมมากขนาดนั้นอะด้วยความที่สีเขามันมีความนัวๆ soft ๆแบบเนี้ย มันก็เลยอาจจะแบบทำให้หน้าเราดู soft กว่านี้ ถ้าใครที่ชอบแต่งหน้าแบบ feel แบบปากเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย เออทำให้ปากมันโดดเด่นก็คือใช้ตัวนี้ได้ แต่ชอบสิ่งหนึ่งของตัวนี้ก็คือว่าเขามีความแห้ง เขียนไประหว่างวันอะเวลาหน้าเรามันอะมันจะไม่ค่อยเมือก แต่โดยส่วนตัวคือข้อเสียของเขาก็คือเขาไม่ได้มีแปรงมาให้ไง คือถ้าเขามีแปรงมาให้มันอาจจะดูนัวกว่านี้ แต่ว่าพอมันไม่มีแปรงปุ๊บมันจะเหมาะกับคนที่คิ้วอาจจะเยอะอยู่แล้วอะไร feel นั้น แต่ว่าโดยส่วนตัวคนคิ้วน้อยก็ใช้ได้นะ เอามาวาดเส้นคิ้วอะไรเงี้ยก็สวยอยู่ คอนซีลเลอร์ที่กิฟรู้สึกว่า neutral มาก แล้วว่าใช้บ่อยมาก เพราะว่าช่วงนี้ดูซีรีส์ติดซีรีส์หนักมาก แล้วแบบนอนดึกตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย ทุกคนคือตามันก็โหลใช่ปะช่วงเนี้ยอินกับคอนซีลเลอร์มาก แล้วก็เอามาทาแบบกลบสีปากด้วย แล้วค่อยลงลิปอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูเห็นปะขอบตากิฟมันแบบมีความแบบไม่ดูคล้ำขนาดนั้นนะ แต่ถามว่ามันเห็นไหมว่าคล้ำมันก็เห็นแหละ แต่ว่าหน้ามันละมุนไงทุกคน ใช้อันนี้คือดีมาก เนื้อไม่แห้งเลย อันนี้เป็นเนื้อแบบมีความแบบเบาๆ เป็นของ อันนี้เป็นของ อะไรนะ เออ เป็นของ Skin Food ซึ่งอันเนี้ยคือซื้อมาแบบว่าไม่ได้ดูรีวิวอะไรเลย ซื้อมาเพราะว่าอยากลอง แล้วก็packaging เขาดูแบบดูพกพาง่าย ดูแบบน่าจะแข็งแรงอะไร feel ๆนี้ เนื้อเขาจะมีความเป็นสีเนื้อเนื้อแบบเนี้ยปกปิดใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยได้ละมุนแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นดีมาก ไม่ค่อยแบบมีความแบบ ลอยไปกว่าหน้าเท่าไหร่ เออ สีมันค่อนข้างที่จะแบบละมุนไปกับผิวของกิฟเลยอะแล้วก็เรื่องของการปิดแบบรอยทรงรอยสิวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ปกปิดมากขนาดนั้น แต่ก็ทำให้มันดูจางลงได้ ถ้าใครชอบงานธรรมชาติอยู่อะอยากแนะนำให้ลองตัวนี้ อันนี้คือแบบดีน่าสนใจมาก แล้วก็เป็นเนื้อที่ไม่ได้ดูขาวกับผิวเราเกินไปอะทุกคน มันมีความแบบมันดู soft ๆมันดูเข้ากับผิว มันดูละมุนไปกับผิวเห็นป้าใต้ตากิบอะเนี่ยเลิศอยากให้ลองจริง หน้ามันก็อาจจะไม่ต้องใช้เยอะมาก ใช้แค่แตะขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ค่อยๆแต้ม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 ไป คือเลิศแล้วยิ่งเอามาทากลบสีปากก่อนลงลิปอะสวยมาก มาสคาร่าที่ใช้ในวันนี้ คือตัวเนี้ยเขาอาจจะมีข้อเสียที่กิฟเคยบอกไปก็คือ มันจะมีความเหมือนเป็นฝุ่นๆ เป็นแบบละอองน้ำๆอยู่ตรงตรงขอบตา ไม่ได้ตรงตรงปลายแบบตรงปลายที่เราปัดมาสคาร่าตรงปลายขนตา ก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเป็นแบบเราหรือเปล่า มันดีตรงที่ว่ามันเข้าซอกซอนได้ดี แล้วก็ดูขนตาดีเห็นปะคือมันฟูมันสวย แท่งเขามีความแบบเล็กจิตลิดแบบนี้นะ แล้วก็มันทำให้เราแบบปัดขนตาล่างได้ดีอะทุกคน มันปัดขนตาล่างนัวมาก แล้วก็ปัดขนตาบนนัวมาก แต่ว่าข้อเสียที่กิฟบอกก็คือเออเหมือนเขามีความแบบเป็นละอองฝุ่นๆอะไรอยู่บนบนปลาย ปลายมาสคาร่าตลอดทุกครั้งที่ใช้ confirm เลยว่ามันสวยจริงเห็นปะแล้วกิฟชอบมากลุคที่มันแบบดูไม่ตาแบบเยอะเกินไปแบบ soft ๆละมุนละมุนคือตัวนี้ยกให้เลยเลิศลิปกิฟบอกเลยว่าเยอะมากอ่ะขอไปที่ตัวที่มันแบบไม่ไหวแล้วแล้วกันเนาะคือไม่ไหวแล้วคืออะไรรู้ปะคือห่อคุณพี่น้องห่อคือสต็อกคุณพี่เขาก็ยังไม่เข้าสักทีนะคะเราก็รอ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 ไปนะคะดูรู้แหละว่าชอบใช่ไหมเออฉันชอบมากจริงๆคือมันดีมากมันหมดจนแบบฉันไม่รู้จะปาดอะไรให้ดูแล้วอะจริงๆตัวเนี้ยคือเป็น lip oil ของ Every Skin ที่กิฟรู้สึกว่ากิฟชอบมากแล้วกลิ่นหอมมากขอย้ำอีกทีว่ามันเป็นกลิ่น toast ที่แบบ มีไอศครีมโปะโรยด้วยน้ำผึ้งโรยแบบด้วยชีสอะไรแบบนี้คือมันหอมมากทุกคนแล้วแบบใช้ดีมากรู้สึกว่าเบาสบายปากมากแล้วก็คิดว่านะถ้าเขาเติมสต็อกกิฟจะซื้อมารีวิวให้ทุกสีเลยเอาไหมใครอยากดูการรีวิว lip oil ของ Every Skin ทุกสีคอมเมนต์มาได้เลยกิฟจะซื้อจริงๆเพราะว่ากิฟชอบมากแล้วเขาหมดสต็อกไปทีอะคือสามเดือนมั้งเฮ้ยสองเดือนได้อะสองเดือนสองเดือนเกือบสามเดือนเขายังไม่เติมสต็อกเลยแค่เหมือนล่าสุดเขาจะบอกว่าแปรงเขามันจะหัวใหญ่ขึ้นใช่ปะซึ่งแต่โดยส่วนตัวเลยนะกิฟชอบหัวเล็กแบบนี้เพราะกิฟรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้าปากเราได้ดีแบบกำลังพอดีอ่ะอืมแต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเขาจะเยิ้มง่ายกิฟก็เลยใช้ทิชชู่เนี่ยในการพันมันจะเยิ้มติดออกมาอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าซึ่งเหมือนหลอดใหม่ที่เขาจะเอาออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำใหม่แล้วก็คือจะแบบแก้ไขตรงนี้แล้วก็ไอ้แก้ไขไอ้ตรงที่มันเนี่ยตรงเนี้ยมันหลุดง่ายอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแก้ไขแล้วซึ่งโอเคเดี๋ยวเรารอใครอยากดูทุกสีของ Every Skin พิมพ์มาได้เลยอันนี้เป็น Clean Girl ที่กิฟรู้สึกว่าสวยมากใครที่ชอบแต่งหน้าแบบสไตล์กิฟนะคือมีความ soft ๆนิดนึงแล้วก็มีความแบบฉ่ำวาวนิดนึงเอาอันเนี้ยไปทากลบลิปแบบว่าเติมเข้าไปในลิป matte อะไรเงี้ยแต่สีเขาไม่ติด stain นะสีเขาไม่ได้ติดแน่นแล้วก็สีเขาอะอันเนี้ยเป็นเหมือนสีศูนย์สี่เขามั้งคือมันดูเป็นสีน้ำตาลนะแต่พอทาแล้วมันมีความอมแดงทุกคนซึ่งมันทำให้หน้าเรามันดูแบบเฮ้ยมันดูแบบมีความ bright ขึ้นมันดูไม่จืดมันดูแบบโอเคอะเดี๋ยวถ้าเขามีเข้ามาอีกเดี๋ยวกิ๊ฟจะซื้อสีมาให้ลองอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวจะไปลงทุนมาให้ดูลิปที่เยอะเหมือนกันคือต้องต้องเอามาพูดก่อนก็คือของ Molocology นะคะลิปของพี่อูนซึ่งตัวเนี้ยมีความแบบ Clean Girl สูงมากคือวันเนี้ยกิฟก็ทาตัวเนี้ยมาเป็น base เพราะว่ากิฟรู้สึกว่าตัวเนี้ยคือเป็น base ปากแล้วสวยมากหรือว่าเราจะทาเดี่ยวๆก็โคตรสวยทาหน้าสดก็คือยิ่งสวยเข้าไปใหญ่กิฟชอบเอามาใช้หน้าสดเพราะว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่อยากแต่งหน้าแต่ว่าเราอยากจะแบบเบาๆ soft ๆก็คือใช้ตัวนี้ทั้งแก้มทั้งตาเอ้ยทั้งแก้มทั้งปากได้เลยคือสีสวยมากไม่ว่าคุณจะใช้หน้าสดหรือว่าคุณจะใช้แบบแต่งหน้าเบาๆคือตัวนี้คือครบจบตัวเดียวเป็น clean girl ที่รู้สึกว่าแบบโอ้โหวันนี้คือลุคธรรมชาติสดใสอะสีเขามันจะมีความแบบชมพูแบบมีความส้มๆมีความติดแบบพีชพีชนิดนึงทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ส้มเกินแล้วมันก็ไม่ได้ชมพูเกินอะเป็นสีที่กิฟรู้สึกว่ากิฟใช้ได้แล้วสวยเวลากิฟทามันจะออกเป็นสีชมพูนะมันไม่ได้ติดส้มขนาดนั้นแล้วก็มันขับผิวกิฟมากมันมีความ glam ส้มนะเห็นปะมันมีความชมพูอมส้มๆอะคือมันสีแบบ neutral มากใช้แล้วแบบคนสวยขาพูดเลยอันนี้ใครที่ผิวแบบอมเหลืองหน่อยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะใช้ลิป tint ตัวสักตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันเลิศมันดีอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้เลยแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือมันอาจจะแบบเลอะมันมันอาจจะเยอะมันอาจจะไหลบ่อยนิดนึงนะคะก็คือ อาจจะพกพายากนิดนึง เดี๋ยวมันจะเป็นเลอะกระเป๋านะ ใครที่ไม่ชอบเติมระหว่างวันตัวนี้ก็ถือว่าติดทนอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทนมากขนาดนั้น แต่ว่าถ้าอยากให้แบบสีชัดๆ สีแน่นๆ ก็คือทาซ้ำไปหลายๆรอบ แล้วก็เมมออก แล้วก็ทาซ้ำไปหลายๆรอบ สีจะติดทนมาก ขอพูดมาถึงน้องใหม่แล้วกันเนาะ น้องใหม่ตัวนี้เป็นของ The Couple ใช่ไหมคะ เออ ของคูโรมาเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยกิฟใช้เป็น base เหมือนกัน คือเมื่อกี้ตอนเช้ากิฟใช้เป็นของ Moleculogy ก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้ สวยมาก คือปากแบบ สวยอะอันนี้คือเป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นคนแบบพูดตอนรีวิวเท่าไหร่นะ กิฟก็เลยลองซื้อมาเพราะว่ารู้สึกว่าเออเห็นไม่ค่อยเห็นคนรีวิวสีนี้ ซึ่งสีเนี้ยมันจะออกแบบสีแบบความน่ากลัวนิดนึงอะทุกคน มันจะมีความแบบแดงอมม่วงๆอมแบบน้ำตาล คือมันดูน่ากลัวจริงๆนะ แต่พอทาแล้วกิฟรู้สึกว่าสีสวยนะ เขาจะมีความติดอมแดงอมม่วงแบบนี้เลย แต่ว่าโดยส่วนตัวกิฟอาจจะไม่ค่อยชอบหัว applicator เขาเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่กิฟปากแบบน้อยอะเวลาทาแล้วมันจะมีความเกินๆ แล้วก็เนื้อเขาค่อนข้างมีความหนืดพอสมควรนะคะ คือมันหนืดในที่นี้คือเวลาเกลี่ยสีมันก็ไม่ค่อยแบบสม่ำเสมอสีมันก็จะมีความกองๆนิดนึง แต่พอเกลี่ยดีแล้วอะสีก็คือ smooth ปากมาก สีถ้าพูดถึงความติดทนกิฟไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบมีความติดทนอะไรมากอะให้เป็นสีที่แปลกใหม่ดีสำหรับกิฟนะคะ แท่งเขาอาจจะแบบ นิดนึงอะเออ น่ากลัวนิดนึง แต่ว่าสีเขาไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น สีเขาจะเป็น feel feel นี้ อันนี้เป็นสี Cupid Kiss นะคะ สีน่ารัก ชื่อสีน่ารักมาก เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวจะมาดูแบบคอม เดี๋ยวจะตามให้เรื่อยๆว่า เออ ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเลอะขอบไหม แล้วใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ต่อไปลิปที่รู้สึกว่า clean girl มากๆ แล้วกิฟหยิบใช้บ่อยมากๆเลย ก็คือตัวนี้ทุกคน คือช่วงนี้กลับมาอินเขาอีกแล้ว เป็นลิปที่รู้สึกว่ามัน gloss มันฉ่ำปากมาก เป็นของ Romance นะคะ ตัวนี้สี ศูนย์ห้า Dim Mif นะคะ คือมันจะออกอมม่วงๆนิดนึง ซึ่งเวลาเอามาทาแล้วมันจะมีความแบบละมุนแบบนี้เลยทุกคน Romance นี่เป็นอะไรที่กิฟแบบชื่นชอบมาก เดี๋ยวให้ดูสีแบบธรรมดาก่อน สีแบบของเขาจริงๆอะมันจะออกแบบติดอม nude nude ชมพูชมพูแบบนี้เลย ถ้าสมมุติว่าเราจะทาเดี่ยวๆก็ได้ เราจะทาเอามาแบบเนี่ยทาทับแบบนี้ก็ได้นะคะ สีสวยมากให้ดูเห็นปะ แต่ว่าสีเขาอาจจะไม่ได้ทนขนาดนั้นด้วยความสีเขามันจางๆเนาะ แล้วก็ใช้มาตั้งนานแท่งเขาไม่เลอะเลย อันนี้คือดีมาก โดยรวมคือชอบสีมาก อันนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยได้แบบว่าทาเดี่ยวๆเท่าไหร่ แต่ว่าทาเดี่ยวๆก็คือสวยนะ กิฟใช้อันนี้ทีไรจะมีคนถามตลอดว่าใช้อะไรใช้ลิปอะไร ซึ่งตัวนี้คือเลิศใช้แล้วปากฉ่ำแบบนี้เลยเห็นไหม คุยมาตั้งนานปากยังฉ่ำอยู่เลยอะ clean girl สุดๆบอกเลย แล้วก็ clean girl อีกตัวหนึ่งที่กิฟรู้สึกว่าสวยเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่กิฟรู้สึกว่าเอามาทาแบบด้านในแล้วสวยมากเนี่ยเห็นปะอันนี้กิฟเอามาทาด้านในนะ เป็นดินโต้แบบรุ่น size mini ซึ่งกิฟบอกเลยว่ากิฟชอบ size mini มาก ลิปใดๆที่มา size mini กิฟจะ lover เป็นพิเศษเลย ซึ่งสีเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แบบ neutral ขนาดนั้น แต่ว่ามันจะมีความแบบสีแดง สีแดงที่มีความทำให้ปากเรามีความแบบอ่ะดูมีอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เราเอามาทาอ่อนๆหรือเราจะทาเข้มๆก็ได้ ซึ่งอันนี้คือสวย คือถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ย clean girl แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดู soft ไป มันดูเหมือนแบบอูนูดไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาสีประมาณเนี้ยมาทาด้านในได้เลย แล้วก็ Blend ให้มันเข้ากันแล้วก็ใช้สีโรแมนต์ตัวนี้ทับได้เลย ซึ่งวันนี้กิฟใช้แบบนี้เลย ต้องมีคนถามแน่นอนว่าวันนี้กิฟใช้ลิปอะไรบ้าง อันดับแรกการทาลิปวันนี้ก็คือใช้ตัวนี้กลบสีปากก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บใช้สีของ Moleculogy นะคะ สีนี้เป็นสี Nude Pink นี่สีนี้สีนี้ เสร็จปุ๊บก็ใช้เป็นของ The Couple นะคะ สี Cupid Kiss นะคะ ใช้สีนี้ต่อ เออแล้วเราก็ใช้สีนี้ทาด้านในอย่างเดียว แล้วก็เมมออก แล้วก็ใช้สีโรแมนต์ทับลงไป สีมันก็จะนัวเป็นแบบนี้เลยค่ะ เวลามาทาแล้วว่ามันจะมีความนัวๆ มันอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ได้ดูนูดจนเกินไป แต่ว่ามันก็มีความดูแบบสุขภาพดีอยู่ เพราะว่าถ้านูดเกินไปมันอาจจะทำให้ผิวคนอมเหลืองมันอาจจะแบบซีดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งกิฟจะชอบเอามาทาด้านใน ใครชอบให้กิฟมาอัปเดตแบบ makeup cleangirl แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะมี part สองมาให้ดู คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะโดนป้ายยาไปหลายคนเหมือนกันนะ <laughs> คลิปหน้าจะมีเมคอัพอะไรดีๆเด็ดๆก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมคอัพดีๆ สวยๆ เลิศๆแบบนี้นะคะ เราจะได้สวยไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย พูดเลยนะว่าเมคอัพวันนี้คือแบบ cleangirl สุดๆ คือสวยมากดู ทุกอย่างคือละมุนตุ่นไปหมดเลยดูดิ ใครซื้อตามชิ้นไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ไปละ บาย